ชีวิตนี้ไม่เคยถ่ายอะไรอย่างนี้มาก่อน ไม่เคยเหมือนกัน
รู้หมดแล้วทางหนีทีไล่ แต่ก็ห้ามไม่อยู่หรอก
สวยอ่ะสวยตรงนี้เลยตรงนี้เลยนี่
ถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูปคมทกัน
ทุกคนสสมาทุกคน
ถ้ามีคนถามเราบอกว่า
ถ่ายเป็นวิดีโอไว้อยู่นะครับ
พอดี
แล้วไปแคปเอาเหรอ
เขาเดินขึ้นมาสูบบุหรี่กันแล้วก็สงสัยก็เลยเดินมาดู
เดี๋ยวไปแคปเอาก็ได้ จริงตรงนี้ผมแคปไว้
เดี๋ยวว่ารปภยังไม่อยู่
เดี๋ยวผมไปแคปให้ครับได้ครับ
ต้องห่างๆกันแล้วปรับวางนะ
แค่นี้มันร้อน
โอ้แดดหายไปแล้ว
เราต้อง เราต้องยืนแบบ
แดดหายไปแล้วใช่ แดดหายไปแล้วครับผม อันนี้เป็นวิดีโอนะฮะเดี๋ยวผมไปแคปให้อีกทีหนึ่ง
เอา แอคไหมแอค1 2 3 แอค
ต้องรอแดด
ต้องรอแดดมาก่อนแล้วก็ชัตเตอร์
คือรอแดดใช่มันจะดูสวย
ไป
ไปดีกว่า
จะสะท้อน
แล้วเมฆก้อนมันเลอ
ใช่เมฆก้อนเบลเลอร์เลย ผมวิ่งไปดูก่อน ได้อยู่ ได้อยู่เอาเลยครับ
โอเคครับ
ประธานยืนตรงกลางนะครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับดี
เอามา1 2 3
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะอะไรวะ
ทุกคนยิ้ม
เอ๊ะแบบถ่ายไง
เดี๋ยวไปตัดออกมาให้ครับเดี๋ยวไปอัดออกมาให้
ยิ้มมาใส่แมส
ใส่หน้ากาก
โอเคครับ
ต้องใส่หน้ากาก
อันนี้จริงๆมันได้ตลอดเลยจริงๆผมส่งฟุตให้ก็ได้นะ ส่งฟุตให้ก็ได้แล้วไปแคปเอาเอง